เอเสเคียลบทที่3พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงกินเอายื่นมาไม่พอจงกินสิ่งที่เจ้าได้พบ จงกินหนังสือม้วนพงจะขาดหนังสือมันจะกินได้ยังไงนะและจงพูดกับพงศ์พันธุ์อิสราเอลคำถามคือหนังสือม้วนนี้เป็นหนังสือม้วนจริงๆ หรือ เป็นหนังสือม้วนในนิมิต ถูกต้องเพราะว่าตอนนี้กำลังเห็นนิมิตอยู่ <laughs> ไม่ใช่กินจริงๆนะข้าพเจ้าก็เลยอ้าปากแล้วข้าพเจ้าก็รับประทานหนังสือม้วนนั้นแล้วพระองค์ก็ตรัสกับข้าพเจ้าว่าบุตรมนุษย์เอ๋ยจงกินหนังสือม้วนที่ได้แก่เจ้าแล้วกินให้มันจนเต็มท้องแล้วข้าพเจ้าก็กิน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  เมื่อหนังสือม้วนอยู่ในปากมันก็หวานเหมือนน้ำผึ้งพระเจ้าทรงให้เอเสเคียลกินหนังสือม้วนพระองค์ยื่นให้แล้วก็สั่งให้เขากินเอเสเคียลก็กินเข้าไปตอนกินเข้าไปมันก็หวานเต็มปากอยู่ในปากนี่มันก็หวานเหลือเกินกินจนอิ่มแล้วพระเจ้าก็สั่งเขาว่าให้เอาข้อความเหล่านี้เนี่ยไปบอกกับคนอิสราเอล การกินอย่างที่บอกเวลาตีความนิมิตอย่าไปตีความ 100% เอาละวันนี้หากอยากจะเติบโตในพระคำพระเจ้าต้องกลับบ้านไปฉีกยอห์นบทที่3กินซะหน่อย <laughs> เพราะเอเสเคียล48บทคงจะอิ่มท้องมากเกือบจะถูกเกือบจะใช่ก็คือว่าก่อนที่เอเสเคียลจะไปพูดเรื่องราวเหล่านี้พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยให้กับประชาชนอิสราเอลฟังสิ่งเหล่านี้ต้องเข้ามาในตัวเอเสเคียลก่อนต้องซาบซึ้งต้องรู้สึกอย่างนั้นก่อนคำเทศนาสมัยนี้เนี่ยเราสามารถหาคำเทศนาดีๆได้ไม่ยากเนื้อหาดีๆเนี่ยเพราะว่าใช้ AI สร้างคำเทศนาสร้างโครงเทศขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ไปอ่านตาม AI ก็ได้ใช่ไหม แต่ถ้าอยากจะมีคำเทศนาที่ทรงพลังแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้เนี่ยเนื้อหานั้นเนี่ยมันต้องเข้ามาในเราก่อนแล้วให้มันออกมาจากข้างในเรา ก็คือสิ่งที่มาจากสมองจะไปถึงสมองแต่สิ่งที่ออกมาจากหัวใจจะไปถึงจิตใจของผู้ฟัง พระเจ้าบอกว่าเอเสเคียลต้องให้ไอเนี้ยเนื้อหาต่อไปนี้เนี่ยซึมเข้าไปในชีวิตของเจ้ากินเข้าไปกินเข้าไปกินเข้าไปเหมือนกับเวลาเรากินข้าวใช่ไหมกินข้าวเสร็จมันก็ไม่ได้ถ่ายออกมาเลยนะข้าวมันจะถูกย่อยสลายออกไปแล้วก็ดูดซึมไปตามส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกันนะให้ เนื้อหาถ้อยคำเหล่านี้เข้าไปซาบซึ้งในความรู้สึกของเอเสเคียลแล้วเดี๋ยวพอเจ้าพูดเนี่ยมันจะออกมาจากข้างในอย่างแท้จริงโอ้นี่เป็นเคล็ดลับสำคัญของการเทศนาการสอนพระคำพระเจ้าเลยให้มันอยู่ข้างในของเราแล้วมันจะออกมาจากข้างในพระเจ้าบอกกับเอเสเคียลว่าถ้าพระเจ้าใช้เอเสเคียลไปหาชนชาติอื่นๆชาติฟิลิสเตียชาติอื่นๆชาติโมอับอัมโมนอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยที่พูดภาษาที่เขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเขาก็จะฟังเอเสเคียลนะเพราะว่าเอเสเคียลพูดได้น่าสนใจมากมีแสดงละครมีอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมแล้วก็พูดด้วยท่าทีที่จริงจังดุดันมากด้วยดังนั้น พระเจ้าบอกว่าถ้าเจ้าแบบเนี้ยถ้าเจ้าไปพูดกับชนชาติอื่นนะต่อให้เขาฟังเจ้าไม่รู้เรื่องเขายังสนใจเลย แต่เมื่อเจ้าไปพูดกับคนอิสราเอลเขาเข้าใจภาษาของเจ้า 100% เลยแต่เขาจะไม่ยอมฟังเพราะว่าเขา หัวแข็งและใจดื้อด้าน ดังนั้น พระเจ้าจะทำอย่างหนึ่งให้กับเอเสเคียลวิธีไปรับใช้กับพวกหัวแข็งและใจดื้อด้านก็คือข้อนี้เท่มากพระเจ้าจะทำให้เอเสเคียลหน้าด้านคือว่า เขาด่ามา เราก็ ทนได้ นี่รับใช้พระเจ้าต้องหน้าด้านอย่างนี้นะ พระเจ้าทำให้เจ้าหน้าด้านและหัวแข็งเหมือนเขา มันบอกว่าไม่ต้องมาประกาศแล้วพอแล้วเอเสเคียลบอกฉันยังจะประกาศมีอะไรพระเจ้าจะสั่งฉัน <laughs> มันจะเยาะเย้ยมันจะด่าหัวแข็งยังก็จะดื้อฉันจะประกาศต่อไป ประกาศทำไมหมู่บ้านนี้ไม่มีใครต้อนรับแกนั่นแหละเขาจะประกาศต่อไป เพราะพระเจ้าของฉันสั่ง พระเจ้าจะทำให้เอเสเคียลหน้าด้านและหัวแข็งดังนั้นเอเสเคียลไม่ต้องกลัวไม่ต้องท้อถอยเมื่อได้ยินถ้อยคำแล้วเอาเข้าไปในชีวิตกินเข้าไปนะรับไว้ในใจแล้วก็ให้ไปพูดกับอิสราเอลไม่ว่าเขาฟังหรือเขาปฏิเสธก็จงพูดไปแล้วในข้อบทนี้ก็ บอกว่าพระวิญญาณก็ยกเอเสเคียลขึ้น มีเสียงกระหึ่มของวงล้อของสิ่งมีชีวิตในบทที่1เนี่ยอยู่ด้านหลังเอเสเคียลแล้วพระวิญญาณก็นำเอเสเคียลไปด้วยความขมขื่นและความเดือดดาลพระหัตถ์ของพระเจ้าก็กดอยู่บนเขาก็คือเอเสเคียลเนี่ยก็ไม่อยากไป รู้ว่างานเนี่ยมันยากเกินไปแต่ก็ยินดีไปนะแต่ทำไปอยากไปมันก็ไม่อยากไป แล้วพระวิญญาณก็ พาเอเสเคียลไปถึงพวกเชลยที่เทลอาบีบริมแม่น้ำเคบา และเอเสเคียลก็นั่งตะลึงอยู่ที่นั่น7วันหลังจากนั้นพระเจ้าก็พูดกับเอเสเคียล ว่าพระองค์จะตั้งเขาให้เป็นยามเหนือคนอิสราเอล เมื่อเขาได้ยินให้เขาเตือนคนอิสราเอล ถ้าเขาไม่เตือนแล้วไอ้คนอิสราเอลตาย เขาต้องรับผิดชอบต่อความตายของคนอิสราเอลเหล่านั้นแต่ถ้าเขาเตือนแล้วไอ้พวกนั้นมันไม่กลับใจเองพวกนั้นมันจะตายแต่ว่าเอเสเคียลไม่ต้องรับผิดชอบโดยพระเจ้าให้กติกาในบทนี้บอกว่าถ้าคนชอบธรรมหันไปทำการอธรรมคนนั้นต้องตายและความชอบธรรมที่เขาทำจะไม่ถูกจดจำอีกเลยแต่ถ้าคนนั้นกลับใจใหม่เขาจะมีชีวิตอยู่หมายความว่าเรื่องของพระเจ้าเนี่ยพระองค์สนใจปัจจุบันมันไม่ สำคัญสำหรับอดีตอดีตอาจจะนำพระพรมาสู่ชีวิตของเราในวันนี้แต่เรื่องของพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าสนใจปัจจุบันฉันเนี่ยเคยอธิษฐานวันละ2 ชั่วโมงเลยนะเคยไปเดินประกาศข่าวประเสริฐแจกใบปลิวตั้ง3 ชั่วโมง เคยอะไร เชยนำนมัสการคืออะไรแต่เดี๋ยวนี้ก็ฉันก็ไม่ค่อยได้อ่านพระคัมภีร์เดี๋ยวนี้ฉันก็ไม่ได้สนใจพระเจ้าฉันพระเจ้าดูปัจจุบันเนี่ยก็คือว่าวันนี้ชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเป็นเช่นไรสำคัญยิ่งกว่าชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเคยเป็นเช่นไรในอดีตอย่างกรณีนี้บอกว่าคนนั้นเคยเป็นคนชอบธรรมแต่ต่อมาละทิ้งความชอบธรรมไปทำสิ่งที่ชั่วร้ายทำสิ่งที่อธรรมพระเจ้าจะลงโทษคนเหล่านั้นและไอความชอบธรรมที่เขาเคยทำมาจะไม่ถูกจดจำเลยนอกจากเขาจะกลับใจใหม่แล้วพระเจ้าก็นำเอเสเคียลจากริมแม่น้ำเนี่ยออกไปยังที่ราบซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆแม่น้ำเคบานั้นแล้วพระเจ้าก็สำแดงพระสิริของพระองค์แก่เขาแล้วก็ซบหน้าลงถึงดินอีกแล้วพระวิญญาณก็ทำให้เขายืนขึ้นมาอีกนะแล้วพระเจ้าสั่งเขาให้ทำสิ่งประหลาดอันหนึ่งก็คือว่าจงไปขังตัวเองไว้ภายในบ้านแล้วคนอิสราเอลจะเอาเชือกมัดเอเสเคียลไว้แล้วพระเจ้าจะทำให้เอเสเคียลเป็นใบ้แต่เมื่อพระเจ้าพูดกับเขาเขาก็จะพูดได้อีกไม่ว่าใครจะฟังหรือไม่ฟังก็ช่างเขาเถอะโอ้พระเจ้าครับ แผนพระองค์ผิดพลาดอีกแล้วคือพระเจ้าบอกเอเสเคียลว่าเราจะใช้เจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะไปบอกกับคนอิสราเอลดังนั้นเราจะทำให้เจ้าเป็นใบ้ <laughs> พระองค์จะขามีอะไรตัดสินใจผิดหรือเปล่ามันต้องพูดเก่งๆสิใช่ไหมเวลาเผยพระวจนะพูดเก่งๆเปล่าพระเจ้าทำให้เป็นใบ้เอเสเคียลเนี่ยจะเริ่มเป็นใบ้ตั้งแต่บทนี้ยาวไป7 ปีหนึ่งในผู้รับใช้ที่ดราม่าที่สุดลำบากที่สุดก็คือเอเสเคียลในพระคัมภีร์เนี่ยยังมีหลายอย่างมีนอนตะแคงเนี่ยแล้วมีอีกหลายอย่างกำลังจะตามมา คือการเป็นใบ้ของเขาเป็นอย่างนี้นะครับไม่ใช่หมายถึงว่าพูดไม่ได้เลยแต่ว่าจะพูดได้ยามที่พระเจ้าให้พูด ส่วนยามอื่นพูดไม่ได้ไม่ใช่เป็นใบ้เหมือนกับเสียงคล้ายๆถ้าเปรียบเทียบนะเสียงแหบเทศจนเสียงแหบ พูดไม่ออก แล้วพอหายเสียงแหบก็พูดออกมาได้อีกอะไรเงี้ยพระเจ้าใช้เอเสเคียลไปบอกกับคนอิสราเอลที่ดื้อด้าน และพวกเขาจะไม่ฟัง ไม่มีใครหูหนวก มากเท่ากับคนที่ไม่ต้องการได้ยินไม่มีใครหูหนวกมากเท่ากับคนที่ไม่ต้องการได้ยินหากพวกเขาไม่ต้องการได้ยินตะโกนไปเถอะพูดไปเถอะยังไงเขาก็ไม่ได้ยินหรอก แต่ถ้าเขาอยากจะได้ยินนะต่อให้เขาหูไม่ค่อยดีเขาก็ยังพยายามจะฟังอยู่ดีวันนี้เราหูหนวกต่อ พระสุรเสียงของพระเจ้าหรือเปล่าวันนี้เราไม่ได้ยินการสอนไม่ได้ยินการเตือนของพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นเป็นไปได้ว่าเรา ก๊อปปี้พวกดื้อด้านหัวแข็งพวกนั้นก็คือไม่อยากจะได้ยิน คำเตือนจากพระเจ้าไม่อยากได้ยินพระวจนะของพระเจ้าเราจะได้ยินคำเตือนเหล่านั้นได้ยังไงก็โดยการอ่านพระคัมภีร์ในทุกๆเช้าอ่านดูสิพระเจ้าจะสอนอะไรเราพระเจ้าเตือนอะไรเราวันนี้เรายังใส่ใจสนใจอยากได้ยินอยู่หรือเปล่าหากความสนใจความใส่ใจนั้น สูญเสียไปเป็นไปได้ว่าวันนี้เรากำลังหูหนวกในฝ่ายวิญญาณในการรับใช้พระเจ้ากับคนอิสราเอลหัวแข็งพระเจ้าทำให้เอเสเคียลหัวแข็งเหมือนกับคนอิสราเอลคือไม่ยอมลดละในการที่จะ ประกาศกับพวกเขาบอกกับพวกเขาไม่ว่าเขาฟังหรือไม่ฟังก็ตาม สมกับชื่อของเอเสเคียลว่าพระเจ้าทรงเสริมกำลังพระเจ้าทำให้เข้มแข็งขึ้นตอนนี้อุปกรณ์ที่จำเป็นในการรับใช้กับคนหัวแข็งก็คือต้องหน้าด้านและหัวแข็ง พระเจ้าก็เลยเสริมอุปกรณ์นั้นให้เอเสเคียลเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนขี้อายกลายเป็นไม่อาย แล้วก็เมื่อก่อนเป็นคนหัวอ่อนแกอย่ามาเลยไม่มาก็ไม่มาแกอย่ามาฉันจะมาเพราะว่าพระเจ้าสั่ง คือเมื่อเราได้รับคำสั่งจากพระเจ้าให้ทำอะไรก็ตามเนี่ยพระเจ้าจะเตรียมคุณสมบัติที่เพียงพอสำหรับเราในการทำสิ่งนั้นเสมอแต่ว่าเมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างนั้นก็เมื่อก่อนยังไม่ถูกใช้ไงวันเนี้ยถ้าพระเจ้าจะใช้ท่านเป็นผู้นำนมัสการนะไม่ต้องกลัวเริ่มเลยถ้าพระเจ้าใช้ท่านเป็นนักดนตรีนะเริ่มเลยเล่นกองแกงกองแกงเล่นไปก่อนและเดี๋ยวพระเจ้าเตรียมคุณสมบัติที่เพียงพอสำหรับการรับใช้พระเจ้าในด้านนั้นให้แก่เราเสมอเหมือนเอเสเคียลใช่ไหมคุณสมบัติที่จำเป็นมี2ประการหน้าด้านและหัวแข็งเมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างนั้นเลยแต่พระเจ้าเราจะทำให้เจ้าเป็นอย่างนั้นเพื่อเจ้าจะได้สู้กับพวกมันได้นะข้อที่12เป็นต้นไปเอเสเคียลได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณให้ปฏิบัติหน้าที่ของเขาพระวิญญาณก็ได้ยกเอเสเคียลขึ้นแล้วก็เอเสเคียลก็เลยได้ยินเสียงดังก้องจากข้างหลังเหมือนกับเสียงของเครูบที่สรรเสริญพระเจ้าอย่างเสียงดังอันนี้ข้อนี้นะบอกว่าพระวิญญาณยกข้าพเจ้าขึ้นก็คือลอยขึ้นตกลงเอเสเคียลลอยจริงหรือไม่ลอยจริง ลอยเกือบจริง คือว่าในตัวเนี่ยเขาไม่ได้ลอยแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าเขาลอยเนี่ยหมายถึงว่าเขารู้สึกเหมือนตัวลอยในอากาศดังนั้นเป็นภาพบรรยากาศเนี่ยพระวิญญาณยกข้าพเจ้าขึ้นลอยไปเงี้ยนะว่าตัวเขาไม่ได้ลอยจริงแต่ความรู้สึกของเขารู้สึกว่าโอ้ตอนนี้เหมือนตัวเองกำลังลอยอยู่ในอากาศพระวิญญาณได้นำเอเสเคียลไปอยู่ในนิมิต ที่ เขาต้องรู้สึกลำบากใจและขมขื่นใจมากที่ต้องไปพูดกับไอ้คนเหล่านั้นที่กบฏแล้วก็ด้วยความเดือดดาลสังเกตว่าเดือดดาลเนี่ยเดือดดาลเป็นพระลักษณะของพระเจ้าที่มีอยู่ในเหตุการณ์นี้ ก็คือเอเสเคียลกินไอ้นั้นเข้าไปใช่ไหมแล้วก็รับรู้ถึงข้อความที่พระเจ้าอยากจะให้พูดกับ ประชากรของพระองค์ก็คือพระเจ้าโมโหมากคนอิสราเอลเอาลูกเด็กเล็กแดงไปเผาบูชายัญได้ยังไงพระเจ้าโมโหมากแล้วเอเสเคียลก็ออกไปแล้วก็ด้วยหัวใจเนี่ยหัวใจที่ขมขื่นจริงๆก็ไม่อยากจะพูดกับมันหรอกมันดื้อเหลือเกินแล้วก็ด้วยความโมโหมากที่คนอิสราเอลทำชั่วไม่ยอมกลับตัวกลับใจเสียทีในตอนนี้บอกว่าพระวิญญาณทรงยกข้าพเจ้าขึ้นนำข้าพเจ้ามาถึงเชลยที่เทลอาบีบซึ่งอาศัยอยู่ริมแม่น้ำเคบา ตรงนี้เนี่ยเป็นนิมิตหรือเป็นของจริง ของจริงเพราะว่าอยู่ที่บาบิโลนใช่ไหมก็คือตอนแรกอยู่ริมแม่น้ำต่อมาก็มาตรงที่ราบเฉลยที่เทอาบิบพอมาถึงข้าพเจ้าก็เลยนั่งลงท่ามกลางเขา7วันนั่งตะลึงงันอยู่7วัน7วันเป็นระยะเวลาที่คนยิวมักจะใช้ในการไว้อาลัยกับผู้ตายปฐมกาลบทที่50ข้อที่10กันดารวิถีบทที่19ข้อที่11อย่างไรก็ดี7วันเป็นเวลาที่ปุโรหิตใช้ในการอุทิศตัวเลวีนิติบทที่8ข้อที่33ภาพนี้ก็คือว่าหลังจากเอเสเคียลเห็นนิมิตแล้วแล้วก็มาที่ริมแม่น้ำนั้นใช่ไหมแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นอะแบบรู้ตัวละแต่ว่านั่งมึนงงตกใจช็อกไปอยู่7วันแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปบทที่1จนถึงตอนนี้ใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเอเสเคียลพบกับพระเจ้าพบกับนิมิตของพระเจ้าหลังจากนี้เป็นต้นไปคำพูดที่ออกมาจากปากเอเสเคียลไม่มีคำพูดไร้สาระหรือเป็นคำพูดธรรมดาอีกต่อไปทำไมรู้ไหม เพราะพูดไม่ได้อ้าวยุทธเป็นไงไม่เจอกันนานสบายดีไหมไม่พูดไม่ได้ เขาพูดได้แต่ว่าจงกลับใจเสียใหม่ เยรูซาเล็มจะถูกทำลายนะ โชคช่วงนี้หล่อขึ้นนะพูดไม่ได้อีก อะไรเงี้ยเขาจะไม่สามารถตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา7ปีเนี่ยคำพูดของเขาไม่มีคำพูดธรรมดาไม่มีคำพูดไร้สาระหรือคำพูดทั่วไปต่อไปเขาเหลือใช้เวลา7ปีนั้นในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าผู้เป็นโฆษกของพระเจ้าอย่างแท้จริงเขาประกาศการลงโทษความพินาศที่จะมาถึงคนอิสราเอลดังนั้นจึงเห็นว่าการทรงเรียกของพระเจ้าเหนือชีวิตของเอเสเคียลเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายและยากพอสมควรทีเดียว จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเนื้อหาที่จะได้ยินต่อไปนี้ทำไมมันถึงลึกซึ้งแล้วก็ซับซ้อนขนาดนั้นเพราะว่าถูกจัดเอาไว้พิเศษเลยว่าเนี่ยคำพูดเป็นคำพูดที่พระเจ้าเปิดเผยต่อประชากรของพระองค์เมื่อครบ7วันแล้วพระวจนะของพระเจ้าก็มาถึงเอเสเคียลเอาละตอนนี้พูดได้ละเอเสเคียลพระวจนะของพระเจ้ามาถึงที่พบบ่อยครั้งในพระธรรมเอเสเคียลใช่ไหมครับว่าพระองค์จะแต่งตั้งเขาให้ทำภารกิจคอยเฝ้าระวังภัยคุกคามที่เกิดขึ้นเหมือนกับยามที่คอยเฝ้าระวังศัตรูไม่ให้มาบุกรุกเขาจะต้องทำหน้าที่แบบนั้นเป็นยามคอยเฝ้าระวังให้กับคนอิสราเอลซึ่งถ้า เอเสเคียลล้มเหลวในการส่งคำเตือนไปยังประชาชนอิสราเอลไม่เตือนให้พวกเขากลับใจพวกเขาก็ต้องตายอยู่ดีแต่เอเสเคียลต้องรับผิดชอบต่อผลที่เกิดขึ้นนั้น แต่ถ้าเอเสเคียลเตือนแล้วเขาไม่กลับใจเอเสเคียลไม่ต้องรับผิดชอบเป็นหน้าที่ของเราทั้งหลายที่เป็น christian ที่จะเตือนคนบาปถึงอันตรายของบาปและยืนยันกับพวกเขาว่าถ้าพวกเขากลับใจใหม่ เขาจะได้รับประโยชน์อย่างมากไม่ว่าพวกเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเป็นหน้าที่ของเราที่ควรจะทำสิ่งนั้นช่วงนี้มีโครงการคนละครึ่งใช่ไหมของรัฐบาล สมมุติมีคุณป้าคุณยายบางคนไม่รู้เรื่องเหตุการณ์นี้เลยแล้วเรารู้อ่ะใช่ไหมแล้วเขาก็มีสิทธิ์ใช่ไหมใจไม้ไส้ระกำขนาดไหนที่ไม่ยอมบอกเขาเลยใช่ไหมเราควรจะบอกเขา ก็เป็นแบบเดียวกันนะ christian เนี่ยเรารู้ว่าชีวิตเนี่ยมีทางออกปัญหาชีวิตคลี่คลายได้โดยทางพระเยซูคริสต์หน้าที่ของเราคือบอกให้เขารับรู้ครั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่เขาแต่ประเด็นนี้มีอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่าพระเจ้าเตือนเอเสเคียลอ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะพระเจ้ากำลังจะใช้เอเสเคียลไปเตือนคนอื่นใช่ไหมให้กลับใจแต่พระเจ้าเตือนเอเสเคียลบอกว่าเอเสเคียล ถ้าเจ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวไอ้เขานั้นตายก็ต้องรับผิดชอบนะคนชอบธรรม ต้องการคำเตือนจากผู้เฝ้าระวังเช่นเดียวกับคนบาปที่ต้องการหากวันนี้เราคิดว่าโอ้ขอบคุณพระเจ้าเราเป็นคนชอบธรรมแล้วไม่ใช่คนบาปเหมือนกับคนเหล่านั้นดังนั้นพระคำของพระเจ้าไม่ต้องเตือนอะไรเราละเนี่ยอันนี้หนักเลยใช่ไหม คนชอบธรรม ต้องการคำเตือนจากผู้เฝ้าระวังก็คือจากพระคำของพระเจ้าเช่นเดียวกับที่คนบาปต้องการในพระคัมภีร์มีคำเตือนจากผู้เผยพระวจนะ ที่โดดเด่น เตือนหนักๆเนี่ยอยู่หลายคนเช่นฮาบากุเยเรมี อิสยาห์แต่ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยมักจะเตือนให้กลับใจ ในระดับประเทศเตือนบอกว่าคนอิสราเอลทั้งประเทศเอ๋ยจงกลับใจแต่ในเอเสเคียลจะแตกต่างกันเอเสเคียลมักจะเน้นไปที่การกลับใจส่วนบุคคลเป็นภารกิจหลักของเขาในข้อที่22ณที่นั่นพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้าและพระองค์ทรงตรัสข้าพเจ้าว่าจงขึ้นลุกขึ้นไปยังที่ราบแล้วเราจะพูดกับเจ้าที่นั่น คราวนี้เนี่ยตอนหลังจากนึกตะลึงงันอยู่ริมแม่น้ำเคบาแล้วพระเจ้าก็บอกกับเขาใช่ไหมแล้วทีนี้พระเจ้าก็สั่งให้เขา ออกไปยังที่ราบใกล้ๆเพื่อพระเจ้าจะสนทนากับเขาที่นั่นแล้วเอเสเคียลก็เชื่อฟังออกไปยังที่ราบและเขาก็เห็นนิมิตเกี่ยวกับพระสิริของพระเจ้าอีกครั้งในข้อที่23เป็นต้นไปแล้วพอเห็นอีกเขาก็ทรุดตัวลงอีกแล้วพระเจ้าก็ทำให้เขายืนขึ้นอีกและสั่งให้เขากลับไปขังตัวเองอยู่ในบ้านเมื่ออยู่ต่อหน้ากษัตริย์ แล้วก็คุกเข่าลงเคยดูหนังจีนไหมแล้วกษัตริย์บอกอ้าวยืนขึ้นได้เนี่ย หมายความว่ากษัตริย์เต็มใจที่จะสื่อสารหรือทำธุระอะไรกับคนคนนั้นตอนนี้เหมือนกันนะพระเจ้าบอกเอเสเคียลโอเคยืนขึ้นได้แต่ว่าพระเจ้าพร้อมที่จะสื่อสารแล้วก็ทำอะไรกับเอเสเคียลแล้วข้อที่25บอกว่า คนยิวเนี่ยจะมัดเอเสเคียลไว้เพื่อไม่ให้ ไปไหนหรือทำอะไรได้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนยิวมามัดจริงๆหรือเขามัดตัวเองหรืออาจจะหมายถึงการจำกัดตัวเองไม่ให้ออกไปไหนอยู่แต่ในบ้านก็อย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นในข้อที่27พระเจ้าบอกว่าเมื่อพระเจ้าให้เอเสเคียลพูดเขาจะสามารถพูดและประกาศข่าวสารของพระเจ้าได้อีกครั้งแทนที่เอเสเคียลจะพูดต่อหน้าสาธารณชนแต่พระเจ้ากลับให้เขาอยู่ในบ้านแล้วก็ไม่ต้องพูดอะไรเงียบๆพระเจ้าสามารถใช้เขา สื่อสารกับคนอิสราเอลโดยวิธีการของพระองค์เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่มเห็นเขาจะเริ่มแสดงละครตามที่พระเจ้าสั่งเอเสเคียล ดูเหมือนในบทที่4และ5เขาจะอยู่แต่ในบ้านไม่ไปไหนเลยยกเว้นเมื่อพระเจ้าสั่งให้เขานำข่าวสารไปบอกกับคนอื่น เอเสเคียลก็เลยออกมาแล้วปรากฏตัวต่อสาธารณชน ดังนั้น จึงเรียกได้ว่าเอเสเคียลช่างเป็นผู้เผยพระวจนะที่สันโดษแยกตัวโดดเดี่ยวมากกว่าผู้เผยพระวจนะคนอื่นส่วนใหญ่ผู้เผยพระวจนะพระเจ้าสั่งให้อยู่ท่ามกลางประชาชนใช่ไหมแต่คนนี้แปลกแปลกมาให้อยู่คนเดียวลำพังเอเสเคียลกลายเป็นกระบอกเสียงของพระเจ้าตลอด7ปีนั้นอย่างชัดเจนเมื่อเขาพูดประชาชนรู้ได้เลยว่าพระเจ้ากำลังตรัส ถ้าเขาไม่พูดอะไรเลยประชาชนรู้ได้เลยว่า พระเจ้ากำลังเงียบทั้งหมดไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเขาเลยสมกับที่ search ในพระคัมภีร์ทั้งเล่มมีชื่อเขา2ครั้งจริงๆช่างเป็นคนที่ no name จริงไม่ แม้กระทั่งเนื้อหาเองก็ว่าตัวเองก็ไม่ได้พูดอะไรเลยนะพูดทั้งหมดเนี่ยคือพระเจ้าพูดพอพระเจ้าพูดเสร็จตัวเองจะไปพูดอะไรก็ไม่ได้นะไม่พูดในเยเรมีเราอาจจะเห็นเยเรมีบ่นโอ้ทำไมพระองค์เจ้าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมอะไรกันเนี่ยนะแต่เอเสเคียลไม่ได้พูดได้เฉพาะตอนที่พระเจ้าให้พูดแล้วพอเสร็จพระองค์ก็ปิดสวิตช์ลำโพงนะ พูดอะไรไม่ได้เลยขอจบบทนี้ด้วยข้อสังเกตของเอเสเคียลก็คือว่าเอเสเคียลเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มสร้างสรรค์คำพูดของเขาทั้งหมดเนี่ยไม่คิดเองเลยเป็นให้พระเจ้าให้คำพูดต้องพูดเท่านั้นการกระทำของเขาเนี่ย ไม่ได้คิดเองเลยว่าแสดงละครแบบนั้นพระเจ้าสั่งให้ทำอะไรแล้วก็ทำอย่างนั้นเท่านั้น แน่นอนครับคนที่ไม่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ในสังคมทั่วๆไปคงจะถือว่าเป็นคนที่ไม่ได้รับการยกย่องหรือไม่ประสบความสำเร็จมากนักแต่โดยวิธีที่ไม่ประสบความสำเร็จนี่แหละเพราะเอเสเคียลเชื่อฟังพระเจ้าโดยวิธีของพระองค์และยอมจำนนต่อพระองค์อย่างสิ้นเชิงว่าให้พระองค์เป็นผู้มีสิทธิ์บอกทั้งหมดเนี่ยชีวิตของเขากลายเป็นพระพรแก่ผู้คนมากมายการรับใช้พระเจ้าเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่และการรับใช้ที่ยิ่งใหญ่นั้นเรียกร้องหมดทั้งชีวิตของเราที่จะรับใช้พระองค์ดังนั้นหากจะรับใช้ต้องทุ่มหมดทั้งตัวเหมือนกับเอเสเคียลทั้งการกระทำคำพูดและทุกวิถีเนี่ยขึ้นอยู่กับการอนุญาตและไม่อนุญาตของพระเจ้าและเราจะกลายเป็นผู้รับใช้ที่เกิดผลเป็นพรมากมายเหมือนอย่างเอเสเคียล